วันนี้เราจะ
มาวันนี้เราจะสอนวาด
มา วาด รูปผลใน
ปี
เกมไม่ใช่เกม
ศา จ
เกมอะไร ไม่รู้ทุย
มันมีที่วาดรูปอยู่
วันนี้เราจะมาวาดรูปผลปีศาจอะไรสักผลหนึ่ง
ข้างบน
แล้วว่าผมว่าน่าจะวาดผลเสื้อดีกว่า
เออจะ มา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 
มันมีเส้นไหมเนี่ย ชึบ มันมีเส้นเส้นตรงหรือเปล่า มันนี่ไง อะไรวะเนี่ย ชึบ ประมาณ เจ้าสิ อ่า เดี๋ยวนะ What the ดู ดูก่อน ดู โอ้ my god เราไม่เห็น จบครับ เออ ลืมไหมลืมไหมลืมไหม ลืมไหม นั่นแหละ ทำไปเลย เยี่ยม ได้แล้ว รูปร่างได้แล้ว จะว่าผลอะไรดี เออ คิดไม่ออก โอ้ย คิดไม่ออกเลย ว่ารู้แล้ว ผลเสือละกัน อโยอโยอโยเสร็จแล้ว